โอเคฮะกล่าวสวัสดีครับโอ้โหวันนี้รีบมากเลยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็วันนี้เนี่ยอ่ามันโอ้สิบห้านาฬิกาแล้วกูจะลงคลิปทันไหมในวันนี้โอเคครับวันนี้ดูเกม Friday Night Funkin' กับ mod ของเราเจ็ดนะครับโอเคเราดูดีกว่าไปไป เปิดคลิปอย่างเปรตเลยโอเคฮะเฮ้ยไป วันนี้เรามาอยู่กันใน mod ที่โคตรที่จะเร่งรีบเลยนะฮะวันนี้เขาแบบไม่มีผมไม่ทำคลิปลงเมื่อวานนี้เขาง่วงมากเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะก็เลยโอ้ เมื่อวานนี้ผมไม่ทำคลิปลงวันนี้ผมเลยกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มารีบทำเลยฮะแล้วก็วันนี้เป็น mod สั้นด้วยเนาะเป็น mod ที่มีชื่อว่า Corrupted Night นะฮะโอ้โหเมื่อกี้เปิดมาเนี่ยกูก็สะดุ้งไปหนึ่งทีแล้วเออเป็น mod สั้นที่น่าจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำเนาะเพราะงั้นวันนี้เราเข้ามาดูดีกว่าว่ามันเป็นไงฮะ เป็นเรื่องราวของการโดน ปีศาจตัวดำๆสิงด้วยกันนะโดนเวนอมสิงด้วยกันไม่รู้จะเรียกว่าไงปะ เมื่อกี้นี่โอ้โห เฮ้ยหน้าเหลืองก็ทำมาดีเลยเนี่ยซูมไปที่ boyfriend แล้วก็เริ่ม week เลยเหรออุ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้คือหน้าเลือก mod week ฮะคุณดูฮะ คือไอเนี่ยคุณคุณจะเห็นตรงที่มันเป็น อ่า ใบ <laughs> กูจะพูดไงดีวะคือไอตรงค่ายทหารตรงนี้มันจะมีเป็นแสงขึ้นไปซึ่งที่อื่นเนี่ยมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันมีแค่ week เดียวเออแล้วเราดูตรงนี้ครับว่ามี week อะไรบ้างเออไอตึกสองหลังนี่คือกูไม่รู้แล้วแต่ว่าไอตรงซ้ายสุดที่มันเดอดีดีนี่จะเป็น week พ่อ week แม่ปะแล้วก็ข้างบนฮะเป็นป้ายของวิตตี้อันนี้จะเป็นของวิตตี้แล้วก็ไอป่านี่คืออะไรวะแล้วแอมดำนี่คืออะไรอะตรงซ้ายตรงขวามือสุดอะเฮ้ย โอ้โห นี่หน้าที่ขนาดหน้าเรื่องวีนะเนี่ย อ๋อนี่ไงแล้วก็ enter เข้าไป ว้าว แต่เป็นตัว demo นะ ก็คาดหวังเลยว่าเขาจะออกตัวเต็มมาเขาว่าโอ้ ไอสัตว์ <laughs> หน้า bug ออกเข้าไปไปโอเคฮะมาแล้ว โอ้โห เอาอีกแล้วไอวีคที่มันพอเป็นตัวละครมันล้อโอ้โห อุ้ย แล้วก็ทำมาดูดีนะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่ากี่มีมีกี่เพลงนะฮะน่าจะมีแค่สองสามเพลงแหละมั้งอืม ไม่ไม่ไม่สามเพลงแหละผมว่าสามเพลงเต็ม โอ้โหโอ้โหเกือบตายโอ้ ไอวิกที่เป็นตัวละครร้องเรื่องรถนี่คืออย่างหยาบเลยฮะความยากนี่คือเพิ่มมาเยอะมาก อืออันนี้ Tankman โดนกินนะฮะ อืมเขาเรียกปล่อย Tankman มาเป็นตัว demo เหรอผมไม่รู้สิมันรู้สึกเขาว่าความดึงดูดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แฮะเออ แต่ก็ดีเหมือนกันนะว่าตัว Tankman นี่คือเราไม่เคยเห็นมันในเวอร์ชันของตัว Corrupted เลย ผมจะผมเห็นตัวอื่นมากกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีความดึงดูดเท่าไหร่ขนาด week เต็มมันมามันยังไม่ไม่เอามาลงในเกมหลักให้เราเล่นเลย คิดดูแล้วกัน โอ้โห แต่ว่าเพลงกับเรื่องฉากที่เขาทำมาดีนะมันมันมืดไปนิดนึงอ่ะมันมืดเกินไปไม่มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ยิ่งตาไม่ค่อยดีอยู่เป็นตาลุงแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วมึงเห็นแบบว่าตัวละครของ boyfriend แล้วก็ girlfriend นี่มันมีอะไรแปลกๆเลย มันเหมือนผ่านสนามรบมาเลยฮะ พันแผลเต็มตัวเลยฮะโอ้โหเดือดจัด อ๋อแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ทหารฝั่งฝั่งของเรานี่คือมันยังไม่มันยังไม่กลายร่างเหรอมันเลยเล็งไปที่โอ้ มันเลยเล็งปืนไปที่ Tankman ฮะดูไอ้ฝั่งที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะมันไม่เล็งใส่เราด้วยมันมันเล็งใส่ Tankman เว้ย คือมันก็กลัวแหละลูกน้องอะไรมาเนี่ยแต่ว่ากลัวดูโอ้โหหัวหน้าหน่อยกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรไปแล้วเนี่ย หัวหน้าโอ้ย อาจจะพูดเยอะไอ้หนึ่งนะฮะ <laughs> กลับกันพูดกับโรงเรียนมาเลยก็เนี่ยผม active มากกว่าตอนนี้ แต่พูดเยอะไปก็ไม่ดีไม่ได้ฟังเพลง เสร็จไปแล้วฮะ ไอตัวข้างบนนี่ก็ใกล้ถูกแล้วนั่นน่ะ แล้วมันจะลามไปเรื่อยๆไหมพอเพลงต่อไปมันจะลามเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมอ่าฮะ ไม่ว่ะก็ยังอยู่เท่าเดิม โอ้เพลงนี้สองนาทีเลยสามนาทีเลย โอ้ เปิดมาเดือดจังล่ะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห อันนี้มันไม่ใช่แค่ลูกครับเป็ดแล้วมันเหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรัวมาก มันคอเบี้ยนเลยนะมันคอหักกันนะคุณดูถ้าดูดีๆอ่ะ ดูดิ ตัวละครมันโคตรแบบพิกลพิการเลย ยิงมันเลยเพื่อนไม่ต้องเล็งแล้วกูว่านะ <laughs> ทหารที่อยู่ข้างหลังกูยิงมันเลยแทงแมนไม่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคละสายตาไม่ได้เลยฮะ ละสายตาทีคือจะตายให้ได้ตลอดเลยอะ ยิงมันเลยเพื่อนกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โห ท่านไม่เห็นเรื่องไงเนี่ยเราจะตายหากันหมดแล้ว โอ้โหโอ้โหเกือบตายโอ้ยอย่าอย่าไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เลยโอ้โหไม่ ไอ้โน้ตที่มารัวๆนี่คืออย่างเกลียดเลยอย่างเกลียดเลยนี่ ไม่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  no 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 เกือบตายแล้วโอ้ตายแล้วโอ้โหเปียกระจกโอ้ไม่ จบไปแล้วเพลงที่สอง มึงยิงมันเลยเพื่อนมึงยิงมันเลยอย่าเล็งนานนะ เล็งนานไม่ดี ใจแข็งแล้วก็ยิงมันเลยมันมันถือยูซี่แล้วมันจะยิงกันแล้วน่ะ โอ้ คราวนี้เป็นเพลงที่สามฮะโอเค เพลงอะไรวะเนี่ย แต่ว่าผมว่ามันมันไม่ใช่มัน <laughs> มันไม่ใช่ไอ้ Corrupted เท่าไหร่นะเนี่ยนะ ปกติไอ้คอนเซปต์ของ Corrupted นี่คือมันจะค่อยๆลามไปเรื่อยๆแต่แต่ละเพลงเว้ยแต่ว่านี่คือมึงไม่ลามไปเลยอ่ะเชื้อโรคอ๋อ โอเค โอเค <laughs> กูโดนลามกูโดนลามแล้วกูโดนลามไม่น่าพูดเลยโดนลามจริงเลยคราวนี้อ๋อ คือถ้าเราตายมันถึงจะลามเหรอมันมันไม่ค่อยลามไปเรื่อยๆเหมือนใน mod อื่นๆวะลามโดนเกลือเฟียนไหมครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้โดนเราครึ่งหนึ่ง เออดูดีนะแต่ว่าอันนี้ก็อย่างว่าแหละเพิ่งตัว demo หน้าหน้าเปิดเกมแล้วก็พวกหน้า mod นี่ก็ถือว่าดีมากกันนะแล้วก็ในในเพลงนี้จะมีโน้ตพิเศษออกมาก็คือไอ้โน้ตที่ เอ้ยเนี่ยไอ้โน้ตที่มันใช้อยู่เนี่ย ผมต้องใช้สมาธิแล้วอาจจะไม่พูดเลยนะไอ้เพลงนี้ โอ๊ย แต่มันก็ต่อได้ไม่เยอะนะกดไป กดไปมันก็ลดแค่นิดเดียว แต่ยังว่าถือว่ายังปาดีอยู่ฮะยังปาดีคนเล่นอยู่ อ๋อ โอเคเริ่มไม่ไหวอ้อแย่ ฮ่าไม่ได้เกิด โอเคฮะ จบไปแล้วฮะ ในเพลงที่สามนั่นเองน่าจะเป็นสุดท้ายเลยเนาะอืมขอบคุณที่เล่นตัวของ demo นะ ทีมของพวกเราที่ทำงานยากไม่ใช่ดิทำงานกันหนักมากเลยพี่นะทำให้ตัวเต็มเนี่ยออกมาในเร็วนี้ไงเล่า แล้วก็ถ้านายอยากจะอ่า อะไรวะเนี่ย อ๋ออยากจะ support หรือว่าพูดถึงเรื่องโปรเจกต์อะไรมานี่เหรออ่าฮะพวกเรารอนายอยู่พวกคุณอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้นายก็ไปใช้ Secret Code อ้าว อะไรวะเนี่ย now you can try use the secret code on secret code txt what มันมีเพลง Secret เพลงมาแล้วด้วยเหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอเนี่ย อ๋อ ไอตัวของ Secret Code มันไม่มีอะไรฮะ มันไม่ได้มีเพลงมือนั้นอะไร มันเป็นแค่เหมือนกับว่า มันจะพาเราไปที่อะไรที่อย่างหนึ่งนั่นแหละ อืมก็ถือว่าจบไปได้กันเนาะสำหรับ mod นี้ ผมว่า mod นี้เนี่ย เออตรง <coughs> ตรงหน้าเปิดแล้วก็ตรงเอ่อพวกเอ่อ ยู ไอ เนี่ยถือว่าทำออกมาดีเลยนะฮะ แต่ว่าเรื่องเพลงเนี่ยผมยังให้เฉยๆนะอืมแล้วก็เรื่องพวกใน week พวกอ่าดีไซน์ตัวละคร detail อะไรนี่ยังอยู่เฉยๆอยู่นะอืมผมผมมองเลยว่าหน้า ยู ไอ ของ mod นี่คือโคตรสุดเลยนะ ก็ทำมา create มากเลย แต่ว่าเรื่องเพลงแล้วก็อย่างที่ผมไปคือเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องใน week เนี่ยยังเฉยๆอยู่ฮะแล้วก็ดีไซน์ตัวละครอะไรประมาณเนี้ยคือถ้ามันเป็นที่ผมบอกก็คือแบบ week หนึ่งมันเป็นอย่างนี้ week สองมันเริ่มลามลึกลามขึ้นไปอย่างไรก็คือ มันจะได้ตรงคอนเซปต์อยู่ แต่ว่านี่คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเว้ยแล้วก็เพลงอ่ะยัง ไม่ได้แปลกใหม่อะไรเออก็ตามคอนเซปต์ เหมือนเดิม ก็ถือว่าจบไปด้วยกันถ้าเราปิดตรงนี้กันด้วยกันเนาะอืมก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Corrupted Night ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะ เรียกได้ว่าดี mod หนึ่งที่ตอนที่ออกตัว demo ออกมาแล้วก็ถือว่าสนุกใช้ได้ได้เป็นเพลินใช้ได้เลยฮะถ้าใครที่อยากไปลองความยากดูเด็กก็เพลงที่สามนะ ถือว่าเขาเรียกยากอยู่ อืมก็แสดงใครที่อยากเล่นดูก็เล่นในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม เจอกันครับ